ทำให้หลายพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมขังโดยเฉพาะตอนนี้รถไฟสายตะวันออกเนี่ยก็ต้องหยุดวิ่งชั่วคราวด้วย แต่เราให้ดูภาพสดจากกล้อง Tower Cam ช่อง 3 ก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเที่ยง 12 นาทีนะครับผมมานึกว่าเย็นแล้วซะอีกนะฮะคุณผู้ชมลองดูสภาพอากาศคือยังมีฝนโปรยปลายอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะฮะบางพื้นที่ก็มีรายงานว่าฝนตกหนักด้วยนะฮะยังไงก็ต้องเผื่อเวลาการจราจรช่วงเที่ยงช่วงเย็นวันนี้ด้วยส่วนเรื่องของรถไฟครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายการช่างโยธาการรถไฟแห่งประเทศไทย 10 คนก็ต้องช่วยกันระบายน้ำที่ท่วมขังบริเวณรางรถไฟระหว่างสถานีมักกะสันมายังสถานีคลองตันช่วง RCA นะครับหลังจากที่ฝนเนี่ยตกตั้งแต่ตี 4น้ำท่วมรางรถไฟสูงกว่า 10 เซนติเมตรครับทำให้รถไฟสาย 275 กรุงเทพอรัญญประเทศที่จะมาถึงบริเวณนี้ช่วง 6 โมงเช้า 30 นาทีเนี่ยไม่สามารถผ่านไปได้ก็ต้องจอดรอให้น้ำลดเกือบ 2 ชั่วโมงก่อนจะเดินทางต่อเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสูบน้ำรวมไปถึงขุดลอกดินให้น้ำที่ท่วมขังเนี่ยระบายออกไปจนกระทั่งน้ำลดลงเหลือประมาณ 4 เซนติเมตรนะครับรถไฟสายตะวันออกที่เดินทางออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงสามารถสัญจรได้ครับแต่ว่ายังต้องใช้ความเร็วต่ำกว่า 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงที่ผ่านจุดน้ำท่วมขังนะครับ ล่าสุดนายสถานีอธิบายว่าจุดดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆเป็นแอ่งกระทะ บางครั้งมีน้ำผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำก็ทำให้น้ำท่วมขังง่ายและถ้าหากมีน้ำท่วมขังสูงประมาณสัก 15-20 เซนติเมตรเนี่ยหัวรถจักรดีเซลก็จะผ่านไปไม่ได้เนื่องจากว่าน้ำอาจจะไปถูกมอเตอร์ของหัวรถจักรแล้วก็ทำให้ไฟฟ้าช็อตได้ครับก็เลยทำให้การเดินรถเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาต้องล่าช้าออกไปนะครับ
ค่ะฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องตอนนี้ทำให้น้ำเนี่ยล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรนะคะประชาชนก็เดือดร้อนขณะที่ทางกรมศิลปากรต้องมีการเร่งทำคันกั้นน้ำเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อป้องกันน้ำที่จะไปท่วมโบราณสถานโดยเฉพาะที่พระนครศรีอยุธยาค่ะที่วัดชัยวัฒนารามที่ตำบลบ้านป้อมแม่น้ำเจ้าพระยาเกือบจะล้นตลิ่งแล้วนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ระดมทั้งคนงานเครื่องจักรไปติดตั้งบังเกอร์น้ำตลอดแนว 220 เมตรก็จะทำพนังกั้นน้ำสูง2 เมตร 50 เซนขณะที่อำเภอบางบานค่ะตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยน้ำได้ข้ามถนนเข้าท่วมไร่ข้าวโพดกล้วยหอมกล้วยไข่เสียหายนับร้อยไร่ ที่สุโขทัยค่ะแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอกงไกรลาศตอนนี้ล้นตลิ่งข้ามทุ่งมาท่วมที่อำเภอชุมแสงสงครามท่านางงามของมาท่วมที่ของอำเภอบางระกำนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นวงกว้างเลยค่ะสร้างความเสียหายให้กับข้าวนาปรังซึ่งอายุประมาณ 2-3 เดือนท่วมตอนนี้เนี่ยเสียหายไปกว่า1,000 ไร่ด้วยกันค่ะ
ที่นครสวรรค์นะครับจุดที่มีปัญหาคืออำเภอลาดยาวครับเป็นมวลน้ำจากแม่วงอำเภอแม่วงนะครับไหลหลากล้นคลองสาธารณะก็เข้าท่วมทั้งสถานที่ราชการตลาดร้านค้าบ้านเรือนย่านเศรษฐกิจระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 10-15 เซนติเมตรแล้วแนวโน้มก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องใช้รถกระจายเสียงประกาศเตือนประชาชนเร่งขนย้ายทรัพย์สินขึ้นที่สูงป้องกันความเสียหายนะครับ
ส่วนน้ำทางตอนเหนือค่ะตอนนี้เริ่มจะลดระดับลงบ้างแล้วนะคะโดยเฉพาะที่ฝายแม่ยมของอำเภอ2จังหวัดแพร่ก็ทำให้วิถีชาวบ้านเริ่มออกทำการประมงจับกุ้งหอยปูปลามาบริโภคและจำหน่ายชาวบ้านเชื่อว่าปลาหรือกุ้งที่มากับกระแสน้ำก็จะเป็นปลาที่แข็งแรงรสชาติอร่อยกว่าปลาที่อยู่ในน้ำขังค่ะ ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้มีการสรุปสถานการณ์ล่าสุด ว่าเกิดน้ำไหลแล้วก็ดินสไลด์ในพื้นที่ 8 จังหวัด 21 อำเภอ อยู่ในระดับเสี่ยงอีก 3 จังหวัดคือสุราษฎร์ธานี พังงานครศรีธรรมราช ตอนนี้มีการสั่งระดมเครื่องมือเตรียมความพร้อมในพื้นที่ทันที แล้วก็เพิ่มความถี่ในการตรวจวัดปริมาณน้ำฝนด้วยค่ะ
ไปที่จังหวัดตากนะครับพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนบ้านแม่สลิดหลวงวิทยา อย่างที่เรารายงานไปเมื่อวานนะครับเขาเจอน้ำป่าไหลหลากแล้วก็เอาดินโคลนเข้ามาท่วมในโรงเรียนหมดเลย
ค่ะ
คอมพิวเตอร์ 80 เครื่องจมอยู่ใต้โคลน ล่าสุดจะเปิดเรียนได้แล้วครับด้วยพละกำลังของนักเรียนทั้งหมด นะผสานกำลังการช่วยทำความสะอาดครับนี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเด็กนักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นชาวเขาเผ่าปกากยอครับนอนพักในโรงเรียนเร่งทำความสะอาดห้องเรียนทั้งวันทั้งคืนนะครับหน่วยงานส่วนตำบลก็เอารถน้ำมาฉีดทำความสะอาดคราบดินโคลนที่ยังหลงเหลืออยู่เพื่อให้เปิดเรียนทันวันจันทร์นี้ 26 กันยายนครับ ที่เป็นปัญหาก็คือห้องคอมพิวเตอร์กับห้องอุปกรณ์ดนตรีได้รับความเสียหายหนักนะครับเพราะว่าน้ำทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวขนย้ายของกันไม่ทันคอมพิวเตอร์พังหมดเลยหลายหน่วยงานก็เอาคอมพิวเตอร์บางส่วนลองไปทำความสะอาดแล้วก็ดูสภาพนะครับว่าจะซ่อมแซมได้หรือไม่หลังจากนี้จะย้ายห้องคอมพิวเตอร์ไปอยู่ชั้น 2 แล้วชั้น 1 ไม่ได้ละเดี๋ยวต่อไปจะกลายเป็นแบบนี้นะฮะอีกทั้งเดี๋ยวช่วงนี้ใกล้จะมีการแข่งศิลปะหัตถกรรมเกี่ยวกับดนตรีนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครับโรงเรียนก็ส่งเข้าร่วมแข่งขันด้วยทางโรงเรียนก็จะเร่งดำเนินการจัดหามาให้ทันก่อนวันแข่งในช่วงสิ้นเดือนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับส่วนของตลิ่งที่ถูกกระแสน้ำพัดพาจนได้รับความเสียหายสะพานทางเดินขาดเนี่ยทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็จะเร่งดำเนินการซ่อมแซมและมาตรการในระยะยาวก็จะมีการก่อสร้างตลิ่งถาวรเลยครับพร้อมกับแจ้งเตือนให้ชาวบ้านอพยพถ้าหากเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมอีกครั้ง
พาไปดูการจัดกิจกรรมเนื่องในวันมหิดล 24 กันยายนค่ะ วันนี้แพทย์และพยาบาลทั่วประเทศ